ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ำคืนที่แสนแบบว่าอบอ้าวนะคะ วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ สถานการณ์กทมค่อนข้างร้อนอบอ้าว วันนี้นางฟ้ามี topic ดีๆละมุนต่อใจฟินๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันก่อนที่จะไปหลับไปนอนนะคะ วันนี้นางฟ้าต้องขอบคุณ FC สายเปย์สุดที่รักของนางฟ้า2คนนะคะ น้องปุ้ย support Super Thanks มา500บาท แล้วก็น้องกุ้ง support ค่าไพ่ค่าขนมมา 1,000 บาท ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนะคะ ประทาน FC แสนดีสุดประเสริฐให้นางฟ้าเปย์นางฟ้าทุกเดือนเลย แล้วก็ขอบคุณ Super Thanks จาก FC ท่านอื่น แล้วก็ขอบคุณที่ฟังโฆษณาให้นางฟ้านะคะ น่ารักมากมาย เป็นกำลังใจให้นางฟ้าอยากเติบโตต่อไปในด้านการเป็นยูทูบเบอร์นะคะ วันนี้นางฟ้ามี topic ดีๆ ฟินๆระมุนต่อใจให้คุณผู้ฟังฟังนะคะ ในชื่อ topic ธรรมดาธรรมดา แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นได้ทุกๆนาทีนะ ค่ำคืนนี้ ใครคิดถึงและต้องการคุณมากที่สุด ต้องการแบบไหนนะ เราก็รู้กันเนาะ เรื่องจากว่าเราก็อายุกันแบบว่านะ เลข3 เลข4 เลข5 เลข6 เลข2 กันแล้วนะคะ ค่ำคืนนี้ใครที่คิดถึงและต้องการคุณมากที่สุดพลังงานไพ่ออกมานะคะ The Fool ค่ะ The Fool นะคะ แล้วก็มี Emperor นะคะ แล้วก็มีพลังงานของ The Star ค่ะ พลังงานของ The Fool ลมเมถุนตุลกุม Emperor ไฟเมษสิงห์ธนูราศีเมษ The Star นะคะ ก็ยังเป็นลมเมถุนตุลกุม ธาตุลมธาตุไฟมาจุกๆเลย พลังงานของคนเกิดเดือนกุมภาเมษายนนะคะ เขากับคุณอาจจะรู้จักกันในเดือนกุมภาหรือว่าปิ๊งรัก เริ่มสานสัมพันธ์กันในเดือนกุมภาหรือเปล่า มีพลังงานของคนเกิดราศีกุมราศีไฟ ราศีเมษธาตุไฟ คิดถึงและต้องการคุณมากเลย นั่งส่องมองคุณ ผู้ชายคนนี้นั่งอยู่บนโซฟาตัวโปรดของเขานะคะ นั่งไขว่ห้างด้วยมาดแบบโอ้ ดูสุขุมนุ่มลึก ดูป๋า ดูมีบารมี นั่งมองแล้วก็แบบจิบไวน์แก้วโปรดของเขา แล้วก็พินิจพิเคราะห์คุณในความรู้สึกข้างใน เอามือจับตรงกลางหน้าอก ฮ่า ทำไมคนที่เขาคบอยู่ดิวอยู่ถึงได้น่ารักสดใส น่าแบบ คลั่งไคล้ขนาดนี้นะ ความเฉิดฉาย ความเดอะสตาร์ของคุณน่ะ แพรวๆราวตากผ้ามีเสน่ห์ ดึงดูดมากมาย ใครเห็นแล้วก็โอ้หักห้ามใจไม่ไหว ใครเห็นแล้วก็ต้องแบบว่าโอ้อยากได้ อยากได้ อยากได้นะคะ คนคนนี้นะคะ ไม่เคยเลยค่ะ ตั้งแต่วันที่ได้เจอคุณนะคะ บอกกับตัวเองว่าเนี่ย แม่ครับ พ่อครับ ว่าที่ลูกสะใภ้ ลูกเขยของเขาเลยนะ ทีเดียวเชียว มีป๋าสปอร์ตใจดีคนทางไกล เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติ เป็นนักธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการ เป็นนักเดินทาง คลั่งไคล้หลงไหลในเสน่หาของคุณเหลือเกิน คิดถึงคุณมากที่สุด หลับก็ฝันถึงตื่นก็คิดถึงเพิ่งจะจากกันเมื่อตอนเย็นไปส่งคุณกลับบ้านกลับมาก็ยังโหยหวนคิดถึงคุณโอ้ยหัวร้อนน่ะความเป็น The Emperor คนมีอีโก้มีอัตตาตัวตนเก่งเนียบเฉียบเป๊ะขี้เก๊กแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า แบบ เก็บงำความรู้สึกข้างในที่มีกับคุณ แต่ในใจเขาเนี่ยไฟลุกมากเลย โอ้ยเพิ่งแยกจากกันเองทำไมถึงได้คิดถึงขนาดนี้อยากกอด อยากนัวเนีย อยากซบอก อยากอยู่ใกล้ๆมวลพลังงานความเซ็กซี่เร้าใจคุณอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่นุ่มนวลเนียน แล้วก็แบบว่ายิ้มสวย เสียงเพราะเสียงเปรียบเสมือนน้ำผึ้งเดือนห้าที่เขาอยากฟังอยากเสพ หุ่นสรีระทรวดทรงองค์เอวของคุณอาจจะพอดีมือเหมาะมือเขาแบบโอบแล้วก็แบบอุ๊ยพอดีเดะเลยเป๊ะเลยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ขี้อ้อนขี้แบบว่าเร้าหรือแบบพี่คะพี่คะนู่นนี่นั่นเลยทำให้เขาแบบโอ้ใจละลายใจละลาย แพ้ทางคุณหนักมากเลยค่ะ ตอนนี้มีผู้ใหญ่จิตใจดีนะคะ อาจจะอายุมากกว่าคุณ 4 ปีไปจนถึง 8 ปีบวกบวกบวกพลังงานคือมีป๋าสปอร์ตใจดีกำลังว้าวุ่นหัวใจใจละลายใจระทวยพ่ายแพ้ แพ้ทางความน่ารักความเซ็กซี่ของคุณ คุณอาจจะไม่รู้หรอกว่าคุณเนี่ยเซ็กซี่เร้าใจดึงดูดแค่ไหนความเป็นเดอะสตาร์ความเป็น ซุปตาของคุณเนี่ย <coughs> เปรียบเสมือนคนที่มีแสงมีพลังงานออร่าคุณไม่เหมือนใครลึกลับมีเสน่ห์เฉิดฉาย เปล่งแสงทำให้เขารู้สึกว้าวุ่นทุกวันไม่ใช่แค่เขานะ มีใครหลายคนเนี่ยสนใจคุณอยู่นะ ความเดอะสตาร์นะคะไพ่เดอะสตาร์ใบนี้นะผู้หญิงกำลังกรีดกรายแล้วว่าท้าทายแสงเดือนแสงดาว คุณอาจจะชื่อเดือนชื่อดาว ชื่อแพรวชื่อพราวใดๆเหล่านั้นนะคะ เขาอยากบอกว่าทุกครั้งนะคะที่พี่มองหนูเนี่ยพี่อยากจะเอาหนูกลับบ้านน่ะอยากเก็บหนูมาไว้ในกรงทองของพี่อยากรวยมากๆเอาเงินถมตัวหนูไปเลยหนูจะได้ไม่ต้องทำงานไม่ต้องเจอใคร มีพลังงานของใครบางคนอยากครอบครองร่างกายหัวใจคุณ ทุกวันนี้ที่เขา support offer คุณก็เพราะว่าคุณคู่ควรค่ะ ความเฉิดฉายเหมือนแสงเดือนแสงดาวประดับโซเชียล คุณอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีมากๆในกลุ่มเพื่อนฝูง คุณอาจจะเป็นลูกรักของคุณพ่อคุณแม่เป็นน้องคนสุดท้องหรือว่าเป็นลูกสาวคนเดียวป๋าสปอร์ตใจดีคนนี้เลยห่วงใยเอาใจ คุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบโดนใจตรงสเปคอะไรก็อุ้ยโดนไปหมด ต่อให้เขาจะอายุมากกว่าคุณแค่ไหนเขาก็อยากจะ take care ดูแลคุณ อยากจะถนอมร่างกายหัวใจคุณ คุณน่ารักอะความเดอะสตาร์ของคุณนะคะ คุณน่ารักคุณสวย คุณอาจจะเกิดวันเสาร์วันพุธวันศุกร์พฤหัสอังคารอาทิตย์ได้นะคะ ความเดอะสตาร์ของคุณนะดูสิ คนอะไรใส่ชุดอยู่บ้านก็น่ารัก แค่เสื้อยืดกางเกงยีนก็ปัวแล้ว ใส่ชุดเดรสก็ดูดีไปหมด เขาจะชอบเวลาที่คุณปล่อยผมยาว ผมตรง ใส่ชุดเดรสน่ารักน่ารักสีฟ้า สีชมพู สีเหลืองอ่อนๆหวานๆ คุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบเรียบร้อย แต่บวกด้วยความเซ็กซี่เร้าใจ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่เหมือนใครที่เขาเคยเจอ ปาสปอร์ตใจดีคนนี้นะ ต่อให้ต้องข้ามน้ำข้ามฟ้ามาเพื่อพิชิตหัวใจคุณก็ยอมหมดละ ยอมลดอัตราตัวตนยอมบอกเพื่อนฝูงว่าทำไมอยากกินเด็กเพื่อนเขาอาจจะแซวแบบเอ้ยอายุป่านนี้แล้วเขาอาจจะ40-50บวก กินเด็กทำไมเขาก็เลยแบบตอบเพื่อนไปว่าก็เขาว่ากันว่ากินเด็กเป็นอมตะก็เลยต้องกินหน่อยละอยากเป็นอมตะ คนคนนี้นะคะอยากดูแลสุขภาพร่างกายให้ฟิตปังฟิตปึงอยู่ตลอดเวลาอยากเป็นอมตะเพื่อที่ว่าจะได้อยู่ในชีวิตคุณเป็นนาน เขาอยากบอกว่าคุณเนี่ยเซ็กซี่โดนใจใจดีแสนดีน่ารักน่าทนุถนอม แล้วก็ตอนนี้นะคะเขาคิดถึงคุณที่สุดเลย แล้วก็ต้องการคุณวอนคุณที่สุดเลย โดยเฉพาะรูปล่าสุดที่คุณโพสต์ลงโซเชียลเนี่ย เห็นท้ายทอย เห็นแก้มขาวๆ เห็นติ่งหูน่ารักนุ่มๆของคุณ เห็นแววตาบ้องแบ๊ว เห็นหนวดนิดๆ คุณอาจจะเป็นคนมีไรหนวดนิดๆ เป็นคนจมูกสวยตาหวาน เขาอยากบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่มีเรื่องบังเอิญหรอกที่รัก พี่เคยฝันเคยคิดตอนเด็กๆว่าอยากมีแฟนแบบนี้แบบนี้ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลก็ส่งน้องมาให้นะคะ ความเป็น The Fool คุณอาจจะเป็นคนรักอิสระจิตใจดี แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า พราวๆราวตากผ้า คุณอาจจะมีความเด่นดังในโซเชียล คุณอาจจะทำงานเป็นคุณครูนะคะ เป็นนักขาย เป็น คนที่แบบเป็นแม่ค้าพ่อค้าค้าขายออนไลน์ หรือว่าเป็นพริตตี้ MC หรือว่าเป็นคนสวยนั่นแหละ ความเป็นเดอะสตาร์ของคุณนะนักร้องนักแสดงได้นางแบบได้ คือสรุปคือคุณสวยอะสวยสุดในบ้านเลยก็ว่าได้ไหมอะอาจจะเป็นลูกรักของคุณพ่อคุณแม่ของวงตระกูลเขาเลยรู้สึกว่าไม่ได้ละความสัมพันธ์ความรู้สึกที่มันเข้มข้นมากๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยต้องถนอมน้ำใจถนอมร่างกายแล้วก็ถนอมความรู้สึกคุณพ่อคุณแม่คนรอบข้างคุณด้วยนะคะนี่คือพลังงานของค่ำคืนนี้ใครคิดถึงคุณมากแล้วก็ต้องการคุณที่สุดราศีเมษวันอังคารราศีกุมเดอะสตาร์วันศุกร์ได้วันเสาร์ได้เขาอยากบอกว่า เธออยู่ตรงนั้นน่ะเธอเป็นพลังบวกให้พี่อยู่เป็นแสงดาวแสงเดือนประดับบารมีให้พี่น้องไม่ต้องให้อะไรพี่หรอกแค่ทำตัวน่ารักยิ้มหวานๆส่งตากระพริบกระพริบแบบว่าให้เขาชื่นใจก็พอแล้วแต่อย่าไปทำเช่นนี้กับใครอย่าไปหว่านเสน่ห์อย่าไปโปรยเสน่ห์กับใครเพราะว่าห่วงมากจริงๆค่ะคุณกับเขาอาจจะมีตัว R ตัว M ตัว T ตัว P ตัว A ตัว B ตัว Q นะคะ S Y นะคะ K J W ในชื่อนามสกุลนะคะ คุณกับเขาอาจจะเกิดปีลิง ปีหนู ปีหมานะคะ ปีวัวนะคะ ปีหมู ปีงู ปีเสือ แล้วก็ปีตัวเล็กๆอะค่ะ ปีชวดได้ เขาอยากบอกว่าความรู้สึกที่มันมีกับคุณเนี่ย ความต้องการที่มันบอกใครไม่ได้เนี่ย แต่ว่าให้นางฟ้าบอกให้ก็แล้วกัน อยากจะอยู่กับคุณ ก่อนนอนก็อยากจะโอบกอดให้คุณอยู่ในอ้อมอก อยู่ในอ้อมหัวใจของเขา ไฟเสน่หา ไฟรัก ไฟสวาท ไฟความแบบว่า passion ของเขาที่มันมีต่อคุณเนี่ย โอ้ มันทำให้เขานะอยากกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้ง อยากกลับมาเป็น 14 อีกครั้ง ก็คุณเนี่ยน่ารักซะเหลือเกิน เปรียบเสมือนนางในวรรณคดีที่หลุดออกมาในชีวิตจริงของเขานะคะ <laughs> คนคนนี้อยากบอกว่ารักคุณเสมอ คลั่งไคล้คุณเสมอ เมื่อเวลาที่ไม่ได้เจอกันเนี่ย ต่อให้แบบว่าหายไปกี่วันกี่วันต้องไปทำหน้าที่ทำงานกลับบ้านเนี่ย เฮ้ย ห่อเหี่ยวหัวใจ เพราะรู้สึกว่าแบบของขาดอะ แค่คุณส่งรูปน่ารักน่ารักเซ็กซี่ เห็นแก้มยุยยุยของคุณเนี่ย เขาก็หัวเราะมีความสุขนะคะ เงินในบัญชีของเขาเนี่ยสั่นสะเทือนอยากจะโอนให้คุณเลยทีเดียวเชียวนะคะ นี่คือพลังงานค่ำคืนนี้ใครที่คิดถึงคุณที่สุดว้าวุ่นหัวใจที่สุดแล้วก็ต้องการอยากมีความแบบว่า skinship กับคุณ ถ้าได้จับมือคุณแบบ เอามือนะคะลูบตรงแบบว่าหัวคิ้วคุณจับแก้มคุณก่อนนอนแล้วก็บอก Good night kiss ฝันดีนะที่รัก โอ้คงฟินน่าดู แต่ตอนนี้มันไม่ได้ไง เพราะว่าต่างคนต้องต่างอยู่บ้านของตัวเอง เขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเหี่ยวอ่ะ เบื่อ เซ็งอ่ะ ลมบัดจอย หงุดหงิดหัวร้อนอ่ะ อยากได้อยากได้อ่ะ อยากกอดอยากกอด นี่คือพลังงานค่ำคืนนี้นะคะ ใครที่คิดถึงคุณมากที่สุด มีพาสปอร์ตใจดีคนทางไกลอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าคนไกล กรุงเทพเชียงใหม่ อุบล อุดร มุกดาหาร ขอนแก่น พัทยาหัวหินหรือนนทบุรี สมุทรปราการ บางบัวทอง ก็เป็นไปได้นะคะ ไกลแค่ไหนคือใกล้ไม่สำคัญแค่น้อง ส่งรูปน่ารักมาให้พี่แล้วบอกฝันดีแค่นี้ พรุ่งนี้พี่ก็มีแรงที่จะไปหาเงินมาเปย์มา support น้องแล้วคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบขี้เขินขี้อาย แต่เวลาอยู่กับคุณนะโอ้มีความตะมุตะมิแบบขี้อ้อน หนูจ้าหนูจ้า แบบส่งน้ำให้พี่หน่อย สมมติว่าคุณกับเขานะ แบบขับรถไปไหนมาไหนด้วยกัน คุณอาจจะไปซื้อกาแฟให้เขา แล้วคุณเดินเข้าไปในร้านเขาอาจจะแบบแอบถ่าย candid รูปคุณไว้แล้วแบบดูสิคนอะไรขนาดเดินไปซื้อกาแฟยังสวยเลย ฮ่า มีความสุขจังเลยแฟนสวย นี่คือพลังงานของค่ำคืนนี้ ใครคิดถึงคุณมากที่สุดแล้วก็ต้องการคุณมากที่สุดก็คนที่คุณก็รู้ว่าใครนั่นแหละค่ะ คุณผู้ฟังค่ะ คนที่เพิ่งจะแบบว่าส่ง Good Night ฝันดีส่งรูปเซ็กซี่ให้คุณดูเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ พอปิดคลิปไปคุณผู้ฟังแบบไปเปิดโทรศัพท์อีกรอบนึง เปิดไลน์เปิด ข้อความอาจจะมีรูปเขาส่งเพลงเพราะๆมาให้คุณก็เป็นไปได้นะคะ เขาฝันถึงคุณทุกวันตั้งใจทำงานหาเงินเพื่อที่จะได้อยากจะมาให้ความสุขกับคุณนะคะ โอเค ฝันดี bye bye ราตรีสวัสดิ์ Good night kiss ค่ะ bye bye ค่ะ